เอ่อเดี๋ยวสีเฮ็ดคลิปนี้เบิ่งกันหน่อยก่อนครับพี่น้องพอดีว่ามีลูกค้าแล้วหรือว่า เอฟ ซี นะครับเพิ่นถามมาเพิ่นอยากรู้อยากรู้เหลือเกินครับ พอดีผมลงคลิปอันเกี่ยวกับเลื่อยยนต์ไอ้อุ้ย <laughs> เอาขางนี้ดีกว่าบ่เห็นยี่ห้อเนาะนี่ครับ เพิ่นว่าอยากเพิ่นอยากอยากรู้ว่าไอ้เลื่อยยนต์ New West หกหกแปดแปด ไอ นี่มันมีข้อเสียอย่างแน่นะครับและข้อดีอย่างแน่เพิ่นอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับ ผมก็พยายามหาดิพี่น้องพยายามหาว่าข้อเสียมันน่ะมันอยู่ตรงใดนะครับ ผมก็เลยมาสังเกตเห็นอยู่จุดหนึ่งครับผม อ่าซึ่งจุดนี้นี่รู้สึกว่าผมสิเจอเจอตั้งแต่เครื่องแรกที่ว่าผมเอามาขายเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้อง รู้สึกว่าสีเป็นแทบทุกเครื่องนะครับนี่นะเดี๋ยวสิเบิ่งครับว่าจุดไหนครับมาเบิ่งใกล้ๆดีกว่าอ่า เออครับเดี๋ยวผมสิบอกข้อเสียเด้อพี่น้องว่ามันอยู่อยู่หม้องไหนนะครับสำหรับเครื่อง New West หกหกแปดแปด ไอ ตัวนี้นะ ข้อเสียที่ว่าผมเจอแล้วก็ แล้วก็เห็นเทียบทุกเครื่องก็คือตัวนี้ครับเดี๋ยวสิเบิ่ง นี่เลยครับ เอ่ออยากให้ทางบริษัทเบิ่งนำไปเด้อครับคลิปนี้ครับแล้วก็ไปแก้ไขครับผมนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาแนวสีให้เบิ่งนำครับผม หาอะไรชี้ให้ดูนะครับ ข้อเสียอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้อง เครื่อง หกหกแปดแปด ไอ ครับนี่ จะมีสังเกตว่าอ่าแผ่นรองบาร์ตัวนี้นะที่ผมชี้นี่ครับนี่นะ มันบ่สนิทมันบ่สนิทตัวนี้ครับที่สังเกตว่ามันจะมีรูอยู่ตรงนี้ นี่ครับนี่นะเห็นบ่ นี่นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆกว่าเก่าเด้อ สังเกตเด้อ เห็นบ่พี่น้องเห็นช่องโหว่ไหมครับ รูจึงปึงเลย <laughs> หูจึงปึงเลยครับรูรูโบเลยครับเนี่ยเห็นบ่ ที่สังเกตว่ามันสีรูโบมันสียาวหมดพี่เลยครับเห็นบ่ ครับ สังเกตว่าแผ่นเหล็กนี่ตัวดำๆนี่ มันไม่สนิทครับมันลงไม่สนิทมันลงไม่ถึงไอ้ตัวนี้ครับตัวตัวขาวๆนี่ด้านในนี่ครับ มันลงบ่สนิท ผมเจอทุกเครื่องก็ว่าได้เอาเอาง่ายๆเลยไปนี่คือข้อเสียของไอ้ New West หกหกแปดแปด ไอ นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ใช่ปัญหาดอกเพราะว่ามันไอ้มันเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยครับมันแก้ไขได้ วิธีแก้ไขคืออย่างตีเดี๋ยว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 สิว่าฟังเดี๋ยวผมสิว่าข้อเสียอีกอันอีกอันนึงต่อไปก่อนเด้อ อันนี้คืออันแรกเนาะอ่ามาเบิ่งอันที่สองมาที่นี่ครับ อันที่สองสำหรับผมนะสำหรับแต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจสิบ่ใช่ปัญหาแต่ว่าสำหรับผมมันมันเป็นปัญหานะครับ ไอ้สวิตช์ปิดเปิดนี่พี่น้อง ผมว่ามันเห็นว่าสั่นเกินนี่ครับ มันสั่นโพดนี่ครับผมอยากให้มัน อยากให้ขยับออกมายาวๆนี่จังหน่อยครับนี่นะตัวนี้นะครับ ครับบางที่เวลาผมประกอบโค้งตัวนี้เนาะเวลาผมซ่อมเครื่องเนาะ อ่าผมใส่ลงไปบางที่มันก็ลุบเข้าไปด้านในมันเห็นยากครับนี่จริงๆผมอยากให้เห็นยาวๆยาวสักนิดนึงก็จะดีนะครับนี่นะ แต่จริงๆแล้วมันก็บ่ใช่ปัญหาแต่ว่าครับเป็นสิ่งเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่ว่านี่สำหรับผมนะผมผมผมอยากให้ทำยาวออกมานิดนึง นี่ครับทุกนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดเบื้องเด้อ ผมจะเปิดเบื้องไว้ให้จังได ครับ นี่ครับ นี่ เนี่ยเห็นบ่บ่เห็นเนาะเออสร้างมันบ่เห็นครับบ่เห็น ผมอยากให้ขยับไอ้ชุดเนี่ยครับขยับมาด้านนี้หน่อยครับนี่ขยับทั้งชุดของมันเลยไอ้ชุดสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยขยับมาให้ให้ให้ตัวนี้มันยืดมายาวๆหน่อยโอเค อ่าเท่าที่ผมเบิ่งไอ้ New West หกหกแปดแปด ไอ นี่ ผมสิเห็นจุด แค่นี้แหละพี่น้องข้อเสียมีแค่นี้แหละครับนอกนั้นผมก็ยังยังพอได้เจอครับผมอืม โครงสร้างพี่น้องเขาก็ทำมาแข็งดีครับผมสำหรับในราคาห้าพันกว่าบาทนี่นะอืมห้าพันนี่ครับถือว่าเฮ็ดมาค่อนข้างดีอยู่ครับ บัดนี้ว่าเบิ่งข้อดีเนาะข้อดี เนี่ยข้อเสียมีแค่สองจุดเด้อครับเด้อผมให้แค่สองจุด อืม อืมโชคปียัง <laughs> โชคปีพนะว่า บัดที่นี้เบิ่งข้อดีครับข้อดีของเขาก็คือ อ่าโครงสร้างเฮ็ดมาค่อนข้างหนานะพี่น้องนะแล้วก็มือไอ้ตัวแฮนด์จับเนี่ย ก็เฮ็ดมาดีครับเฮ็ดมาแบบว่าพลาสติกแบบหนาดีครับแล้วก็มี อ่าโลโก้เห็นบ่ ถือว่าเท่นะครับผมเพราะว่า ไอ้เลื่อยเครื่องส่วนมากนี่เขาสิประกอบขายนะครับเอายี่ห้อนั้นมาใส่เอายี่ห้อนี้มาใส่นะครับแต่ว่าของเขานี่สิเป็นของเขาโดยตรงเลยจังไอ้คาบูกันนี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งคาบูครับ บ่มันจะแน่เห็นบ่นี่ครับ เห็นพอล่างๆนี่สังเกตว่า สิมีสัญลักษณ์ของคำว่า New West นี่ครับ คาบูก็เป็นคาบูของเขาเด้ครับพี่น้องครับ แม้กระทั่งชุดเสือสูบนะเสือสูบลูกสูบเนี่ยตามที่ผมเคยสอบนะครับก็ยังเป็นของ New West คือเก่าครับผมคือว่าเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับนี่คือข้อดีนะครับเขาสิบ่ได้เอาอันอะไรของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาผสมบันไดนะครับนะ ถือว่าโอเค อ่าชุดคาชุดนี้ชุดคาชุดอย่างนี้เฮ็ดไม่แน่นหนาอยู่ อ่าด้านละด้านล่างก็ โอเคครับมาตรฐานพี่น้องแข็งแรงครับลูกยางก็หนาดีครับผม ชุดลูกยางยึดโครงด้วยครับนี่นะหนาดี ผมตามที่ผมแกะเบิ่งนะครับเฮ็ดมาค่อนข้างดีอยู่ นี่นี่คือข้อดีนะครับนะ เอ่อวันนี้มาเบิ่งข้อดีอีกอันนึงอย่างไร หมุนก่อนหมุนก่อน อืม เอ่อชุดสตาร์นี่ก็เฮ็ดเดือยมาค่อนข้างแข็งดีครับเดือยกอด้านในครับแต่ว่าผมบ่ถอดเบิ่งดอกเดี๋ยวคลิปสิยาวเฮ็ดมาดีอยู่ ชุดสตาร์นี่เป็นแบบหนักแรงนะครับพี่น้องเป็นแบบกระชากนะครับแบบกระชากนี่ทีนี้ก็แบบไอ้สปริงสองสั้นนะครับเพราะว่าแบบนี้นี่มันสิทนกว่าพี่น้องอืมมันสิบ่ค่อยพังง่ายนะครับนะ แล้วก็ข้อดีเอาสรุปเลยดีกว่าครับข้อดีข้อสุดท้ายก็คือ เอ่อ โอ้เดี๋ยวก่อน จะเพิ่งหอดข้อสุดท้าย <laughs> เอาอีกจะขอหนึ่งซะไป กองอากาศก็ถือว่าเห็นมาค่อนข้างดีครับพี่น้องกองอากาศใช่ล่ะนี่ครับ ด้านล่างเขาเห็นมาเป็นลูกยางเออโอเคก็ธรรมดาเนาะทั่วๆไป ข้อดีของเขาคือเขาก็มีไอ้ตัวนี้ล็อกด้านบนไว้นี่สิครับผมกันไอ้ขี้ฝุ่นกันยังเขานะ ล็อกให้แน่นกว่าเก่าอีกแต่ว่าจะไปเปรียบเทียบกับกรองอากาศของ New West สี่แปดแปดนะครับ คันเปรียบเทียบกรองอากาศไอ้ตัวนี้กับ New West สี่แปดแปดนี่สี่แปดแปดกินขาดครับผมระบบกรองอากาศนะ อ่าข้อดีอัน ข้อสุดท้ายเอาครับสรุปแล้วสรุปแล้วข้อสุดท้ายก็คือ ปรับจูนคาบูง่ายพี่น้อง ปรับจูนคาบูง่ายง่ายง่ายเหมือนปอกกล้วยมือใหม่ยังปรับเป็นเลยครับนี่นะปรับบ่ยากปรับแป๊บเดียวแห้งได้เลยครับเปิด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 โอ้โหกระฉูดเลยบ่ต้องห่วงนะครับคาบูเขานี่สุดยอดเลย ปรับง่ายมากๆแล้วก็กำลังแล้วก็กำลังแรงม้านี่ ปรับได้ค่อนข้างสูงนะครับผมนะนี่ ปรับได้ถึง สามจุดแปด แรงม้านะพี่น้องนี่เอาตัววัดวัดวัดกำลังแรงม้ามาวัดเบิ้งนี่ครับได้ถึงขนาดนั้นนะจะบอกให้ครับแรงนี้มากๆเลย อ่ะมาที่นี่ผมทีมาเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงเออโอเคชัดแล้ว ผมที่มาบอกวิธีการแก้ไข ไอตัวแผ่นรองบาร์ตัวเมื่อกี้ครับว่าเฮ็ดจังได เอ่อจริงๆมันก็บ่ใช่ปัญหาดอกพี่น้องแต่ว่ามันเบิ่งมันเคียงตาซื่อๆครับมันเห็นมาบ่สนิท วิธีแก้ไขก็บ่ยากพี่น้องเฮาก็หาค้อนอุ้ย <laughs> กล่องสั่น เฮาก็หาค้อนมาเคาะตัวนี้ลงครับ ค้อนเคาะลงหรือว่าเสียวไขควงก็ได้พี่น้อง โอ้เอาค้อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมจะหาค้อนมาเคาะลง เอาค้อนไอ้หัวพลาสติกก็ได้หรือว่าหัวนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ คอคอค่อยๆครับครอบนี่ครับ คอค่อยๆนี่ครับคอแค่นี้ ครับมาเบิ่งกันที่นี่พี่น้องสนิทบ่ นะครับผมสิเบิ่ง คอค่อยๆเด้อพี่น้องจะคอแห้งเดี๋ยวมันแตกเลยครับเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับตัวนี้นะ โอเคบ่
Okay.
ครับก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง วันที่นี่ก็เฮาเอาเอาประเก็นแผ่นประเก็นใส่ด้านในนะครับมันมันก็จะสนิทเองนะครับอ่า โอเค แค่นี้เองครับบ่ยากวิธีแก้ไข ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาอืมแต่ว่าก็ คันทางบริษัทที่มันเนียบๆแบบนี้เลยก็ก็โอเคนะครับนะ หาหมองตีจนได้เองใช่ไหม อ่าครับ การบ่ใช่ปัญหาดอกพี่น้องตัวนี้นะครับเล็กน้อยครับเล็กน้อยขี้ผงครับอืม ก็เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะครับกะมาให้ฟังข้อดีข้อเสียของ New West หกแปดแปด ไอ ครับผมครับผมรับโทรศัพท์ก่อน ผู้ใดโทรมาวะ ฮัลโหลครับผมมาจากไหนเนาะครับโอ้สร้างเครื่องบ่ครับครับโอเค เอาเป็นไหนครับ New West หกแปดแปด มีครับมีของครับผมเออครับครับเดี๋ยว ที่แปดก็มีครับที่แปด โอเคโอเคเดี๋ยวจะส่งให้มื้อนี้เลยครับผม